ทำอะไรอยู่หรอ พอดีว่า lafy น่ะไปเห็นมาว่าวันที่ 21 น่ะจะมีการจัดนิทรรศการที่น่าสนใจมากเกิดขึ้นด้วย ก็เลยคิดว่า เธอน่าจะสนใจ ก็เลยมาชวนไปน่ะ ต้องมาให้ได้เลยนะ แล้วพี่เองก็มีของที่อยากให้เธอดูเหมือนกันนะ ก่อนจะไปเนี่ย ต้องแต่งตัวดีๆหน่อยละใส่อะไรดีนะ ชุดนี้จะดีหรือเปล่านะ นี่ต้องชอบแน่ๆเลย เขาตั้งใจแต่งชุดนี้มาหาเธอเลยนะ แบบนี้ชอบไหมคะ?